Say hi ทุกคนสบายดี อ่า วันอาทิตย์เนาะตาสหาวมื้อนี้ อ่า มีอยู่ที่ห้างกาแฟเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตอนนี้มีสั่งไปแล้วกำลัง อ่าถ่าคิวนั่นเอง เดี๋ยวมีจะระหว่างถ่าคิวมีจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกันเนาะ นี่ก็เป็นกาแฟห้างเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็จะมีคนเต็มอยู่เนี่ย ตอนนี้มีสั่งไปแล้วเนาะคิวมีอยู่ที่อ่าหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่นั่นเอง ในราคาอยู่สิบห้าอ่าสี่สิบห้าหยวน ก็ประมาณ อืมสองเอาสองร้อยบาทนี่แหละสองร้อยบาทกับประมาณหกสิบพันบาทเฮาถือบอกอีถือบอกอ่ะประมาณนี้แหละมั้งมีก็บ่เจอ อ่า ตอนนี้ระหว่างหาคิวมีจะถ่ายมันเฮ้ยอ๋อ ยังบ่ฮอดคิวมีเนาะคิวมียังโดนอยู่ มีจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมีจะซอกบนนั่ง แถวนี้เต็มหมดเลย นี่ก็จะเห็นวัยรุ่นเต็มอยู่นี่ ก็จะมีโซนถ่ายรูปหลายๆ เดี๋ยวมีจะมาซอกถ่ายรูปแถวนี้ถ้าไปซอกบนนั่งก่อน อ่ะ ทางใดก็คนนั่งเต็มเลย เมื่อกี้มีอ่าไลฟ์ในเพจเนาะแถวนี้ว่าง แต่ว่าตอนนี้เต็มแล้วเอาบ่มีโต๊ะนั่ง นี่เป็นทางหน้าก็จะมีน้ำมีเดินสวนน้ำนั่นเองอ๋อเดี๋ยวจะมาแถวนี้ก็บ่มีโต๊ะอ๋อเดี๋ยวจะมายืนแถวนี้บ่มีโต๊ะนั่ง คนเต็ม ซอกบนนั่งบ่มี โอ้บ่ชัวบ่แม่นของมี ตอนนี้มีท่าคิวเนาะ ไปซอกบนนั่งแล้วบ่เห็น คนเต็มบ่มีบนนั่ง อ๋อมีลืมบอกกาแฟอ่า อันนี้ก็ดังอยู่เนาะ ก็จะเห็นคนวัยรุ่นเต็มอยู่เนี่ยมื้อนี้มีอยู่ที่อ่าถนนอ่าแถวท่องเที่ยวนั่นเอง ตอนนี้มีไลฟ์จบแล้วเนาะ มีไปไลฟ์ในเฟซนั่นเอง ตอนนี้ก็เลยมาพักอ่านั่งห้านกาแฟหน่อยหนึ่งแล้วก็จะกลับบ้าน เดี๋ยวหลังจากกินกาแฟแล้วก็จะกลับบ้านอ๋อลืมมีบริสั่งกาแฟมีสั่งอ่าเดี๋ยวมีเบิ่งก่อนอ๋อมีสั่งบ่แม่นกาแฟเนาะมีสั่งเป็นนมนั่นเอง เป็นนมปั่น หาคิวอยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ให้เบิ่งคนงาม โอเค ทุกคนตอนนี้มีตาถาเอากาแฟแล้ว ไฟไลท์ข้างหน้าเนาะ มีก็ถ่าคิวอยู่ อ๋อ ยังบ่แม่นคิวมียังเป็นคิวคนอื่นอยู่ ตอนนี้อยู่นอกหนาวเนาะทุกคน แต่ว่าเข้ามาในห้างนี่ก็จะบ่หนาวแล้ว เข้ามาในห้างนี่ก็อุ่นเพราะว่าเขาเปิดแอร์อุ่นนั่นเอง แต่ว่าด้านนอกเดี๋ยวมีจะให้เบิ่ง อ่า เดี๋ยวมีจะให้เบิ่งด้านนอก อากาศก็จะเย็นเนาะ เดี๋ยวมีจะถ่ายให้เบิ่งโอ้ นี่ก็เป็นด้านนอกออกมาแถวนอกก็จะบ่เห็นแดด ตอนนี้อยู่เฉิงตูอากาศเริ่มหนาวแล้ว เมื่อกี้มีไลฟ์ไปทางนั้น แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์จบละ โอเค bye bye 再见 ทุกคน เดี๋ยวไปท่าคิวเอานมปั่นก่อน 再见 bye bye.